สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้มาเล่น Minecraft ในเกม Bedwar นะครับในเซิร์ฟ Hypixel นะครับได้ The Challenge ห้ามกันเตียงนะครับผมก็เป็นของพี่สวัสดิ์อัพฮิโร่ทีวีนะ โอเคแล้วก็อยู่กับรายการอะไรครับ
FX Hacker ทุยไม่ใช่ Official
โอ้ยกระตุกกระตุก พี่ผมต่อถึงละ พี่สีดำเหรอ
สีดำ
ทำลายเตียงเลยเปล่า
ไม่
<laughs> สิคุยกันจริง พี่ไปทำลายเตียงเลยเปล่า
อะไรเดี๋ยวเป็นไม้นะ
ด่วนคิดสภาพก่อนเวลาเราไปบุก <laughs> มอดที่ผมใช้เป็นมอดเลปี้มอด เอ้ยเอาจริงอะ พี่เดี๋ยวฟัดปิดไปให้ พี่ตามผมมาพี่ตามลบลบลบ ต่อบล็อกขึ้นตามมา อู้เจ็บเจ็บเจ็บ ต่อบล็อกขึ้นตามมา
ก่อน
เดี๋ยวฟัดปิดเดี๋ยวฟัดปิดตาม ฮึบฮึบฮึบพี่เต็มตบเต็มตบ
โอ้โหติดกับดักเหี้ยอะไรไง
เฮ้ยพี่ผมตกว่ะ
ก่อนมันไม่ใช่เหรอวะ
เออมันมีแต่ที่ขุดแล้วตอนนี้มันก็อัพเป็นไม้พี่ชิบหายละถ้ามันบุกอะ
ไม้ดับไม้
มันบุกอะ ชิบหายนะ <laughs> ชิบหายนะ แขกรับเชิญคนนี้นะครับก็เล่นกันประจำไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ
เห็นตลอดจริงผ่านทางเหินกันมา2 ปี
ห่างกันมา2 ปี เฮ้ยยังไม่ถึงปี ปีนึงอะ พี่อย่า AFK ให้มากนะเดี๋ยวมันบุกมา
ตอนที่เองโกรธพี่เลยนะ
โกรธอะไรพี่
เอาตอนนั้นพี่ ว่าเองแล้วเองก็โกรธแล้วเพื่อนพี่ไปเลยอะ
เออวะ หัวร้อน พี่มันกำลังจะมาป่ะ มันมาเปล่าวะ
ไม่มา
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมฉลองครบ 10,000 วิวนะครับเตรียมรับได้เลยบัตรโทมันนี่ ว่า
จอนซีน่า
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่นะครับ
อะไร
อันนั้นทำเล่นครับทำเล่น
เลย ตื้อตื้อตื้อ
ตื้อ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 
ดูนา
อิลูมินาติต่อไปอิลูมินาติ
จอนแม่ง
<laughs> เป็นคลิปไงพี่ต้องเข้าใจ พี่เอาเพชรป่ะ พี่สร้างเป็นบ้านเลยก็ได้เดี๋ยวมันจะทำปกปิด
ตอนพี่ทำอย่างนี้เลย
คืออะไร
ทำ
เนี่ยขอสร้างแท็บก่อน ตืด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 
พี่ไม่ได้กันเตียงนะ
โคตรไม่ได้กันเตียง
พี่ทำอย่างนี้ เองดูดิมันเหมือนอะไร
นะ
มันดูดิ
โอ้โห my god เดี๋ยวหาพี่ขึ้นไปด้านบนก่อนผมขอถ่ายก่อน
เฮ้ยมันมาว่ะมันมา
พี่หลบก่อน
เดี๋ยวพี่แลกกลับอีกเลย
เฮ้ยมันมา
You just want to say, fuck you. Oh, fuck you, fuck you. Fuck you, fuck you. Fuck, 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 fuck you, fuck you.
อ่ะบัตรหาย
ตายจ้ะตายจ้ะ
EFK ต่อแบบ
โอเคจ้ะ
เฮ้ยเหลือกูคนเดียวแล้วหรือไม่จริงเนอะ ไม่จริงใช่ไหมเหลือพี่คนเดียว
จริง
พี่สู้ไงพี่เล่นไหมครับไม่เป็น
เหรอ
เอ้ยมีคนมาแล้วดูให้พี่เนี่ย
ผมดูไม่ได้ผมติดอีกคนหนึ่ง
สองลุมหนึ่งเลยเว้ยสองลุมหนึ่งเว้ย
ตายปะ
พี่จะตายเอื้อ
โอเค
ไม่เหลือ
เดี๋ยวเขาตัดไปนะครับตอนที่เริ่มอีกตอนหนึ่ง โอเคครับมาต่อครับผม เสียงมาไม่ balance นะพอดีว่าคุณเล็กคอ พี่เดี๋ยวผมขอต่อไปนะเดี๋ยวพาติดโชว์
อ่าฮะ จัดไป มันจะเหลือ
Let's go
พี่เราเปิดเสียงเกมค้างด้วยว่ะ
แป๊บหนึ่งนะ บล็อกหมด เฮ้ย บล็อกหมด Good luck
โชคดี
And I see you again พี่ต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยพี่เห็นพี่อยาก
เขาบอกกันว่าบัตเจ็ตตอนจบอะมันน่าเศร้า เศร้าเหรอวะกูก็ปกตินะแค่แยกทางกันแค่นั้น
เปล่าไม่ใช่ร้องไห้
อะ
น้ำลายไหลว่า
สีจะแตกวะ
ไม่สีเราไม่สีเรา
เดี๋ยว เลยรีบกลับฐานก่อนเลย
พี่กันเตียงอ่ะนะ
challenge อย่าลืม
ทำไม challenge นี้ลืมไป
challenge นี้ยาก
พี่ชิบหายแล้ว ทำไม challenge นี้มันยากเหลือเกิน มา GG easy easy game มาตัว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  พี่ผมได้มรกตมา3 อัน เอาเปล่า ผมได้แล้วก็ได้ทองมา1 อัน อุ้ยพี่ no กระตุกอะแบบ พอผมได้ของหรือฆ่าคนมันกระตุกเลยอะ เมาส์มันไม่ balance
แต่ว่าเกมจบมาก็แนะนำให้ออกเกมเข้าใหม่
ครับผม เกมนี้เราต้องชนะพี่อย่าลืม เราเป็น the winner
ผมขอทำไดมอนด์ก่อน
พี่แม่ ผมครับของอยู่ดีนะ ไอ้ผมไปล่าของ เคผมอยู่ได้แล้ว พี่มันบุก <laughs>
โอเคดาบเป็นชา
พี่ thank you
เฮ้ยเราอยู่สีเดิมมันเราอยู่ตรงข้ามสีเดิมเหมือนเดิมว่ะ
ตรงไหน
สีดำ
สีดำ
นู่นไงข้างๆเหมือนเดิมแหละ
อดัม วิกเตอร์อดัม พี่เดี๋ยวไม่ทำลายสีขาวกัน
เซิร์ฟ epic คิวแม่งโคตร epic เลยเล่น Bed Wars
ทำไมอ่ะ
ต้องเอา TNT ที่เตียง
ทำไมอ่ะ
ต้องเอา TNT ระเบิดเตียงอ่ะถึงจะ
ชนะ
สีถึงจะแตก
ทำไมอ่ะถึงต้องใช้ TNT
ไม่รู้ดิก็มันเป็น epic คิวอ่ะไม่ใช่ epic
epic อีปอก
ไปกลาง
เออพี่ไปกลางกันเลย ผมเฝ้าให้พี่เห็นสีดำป่ะอยาก สีดำแตกอ่ะสีเกนี่หว่า ผมไปเอา RPG ยัดใส่แม่งแล้วกัน
ทีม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 
อะไรพี่
ทีมเพื่อนทีมทีมทีม
แป๊บนึงพี่
เอ้ยเราลองหยิบสีด้วยนะบัตรกันฐานได้แล้วฐาน
ผมกันอยู่
อยู่ฐานอยู่ฐาน
กันเมื่อ5 ปีที่แล้วพี่
เฮ้ย
ผมไม่กันผมจะไปทำลาย
โอ้โห อะไรวะที่กูตายเลย
auto click ว่ะพี่
ไม่รู้ดิ
กลัวแล้วอย่ามาเลย
ทีมแม่งตีโคตรไกลเลย หัวโป
auto click
เฮ้ย auto
พี่อยากเห็นสีฟ้าแตกอะ
ใครมี mod auto click มั่ง
เฮ้ยเฮ้ย โง่กากมากเลยสีฟ้าพีอ่ะ
ใครมี mod auto click มั่ง
ผมไม่มีอ่ะ เฮ้ยพี่คิวเยี่ยม พี่นำ
โอ้ชิ
เอาร่วง
ไอ้สีดักบุกดัก
แป๊บนึง
แตกแล้ว โห
พี่ตายอ่ะ มันเป็นการแลกเปลี่ยนพี่
จับไม้ไม่จับทั้งสองคนเลยอ่ะ
โอ้พี่ เลือดผม
วันอยู่ไหน
มันตามผมมาปะ
วันอยู่ไหนวะ ดูแป๊บ
โอ้ my gosh จับเลย
อะไรอ่ะ
No, let me down. No, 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 let me down.
ไอ้อยู่สีแดงแล้ว
ถึงเวลาจุกพี่จุกมาสเตอร์
ปันอยู่สีอะไรวะ
กำลังไปสีเหลือง ชิบหายแล้วจุกไม่ได้แล้ว
วิ่งไปเลยอ้าวโหหนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมา โอเคก็ขอจบคลิปกันเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ซิลเกนครับ